สวัสดีค่ะ ชื่อทันตแพทย์หญิงกนิดาคุณากรปรมัตถ์นะคะ หรือหมอปุ้มค่ะ เป็นทันตแพทย์เฉพาะทางทางด้านทันตกรรมจัดฟันนะคะ ประจำที่คลินิกบางกอกสมายสาขารามคำแหงค่ะ ถ้าเกิดว่าลวดหรือแบร็กเก็ตหลุดเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ฟันเนี่ยไม่เคลื่อนไปตามแรงดึงที่ทันตแพทย์วางแผนไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้คนไข้เนี่ยติดต่อไปทางคลินิกนะคะ เพื่อขอคำปรึกษา ให้คลินิกเนี่ยอาจจะนัดพบคนไข้ให้เร็วกว่าที่นัดเดิมก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีลวดทิ่มใช่ไหมคะ ก็จะก่อให้เกิดอาการเจ็บแล้วก็ระคายเคืองได้ ก็ให้ใช้ขี้ผึ้งปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆที่ทางคลินิกให้ไปอะค่ะ แปะที่ปลายลวดเพื่อลดการระคายเคืองนะคะ ส่วนแผลร้อนในเนี่ยก็จะใช้ยาทาแผลร้อนในป้ายที่แผลเลยค่ะ จริงๆการปวดฟันหลังจากที่ไปปรับเครื่องมือมานะคะ ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันก็จะทำให้ฟันเคลื่อนไปตามแรงที่ทันตแพทย์ดึงนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าปวดจนทนไม่ไหวเนี่ยเราสามารถใช้ยาพาราทานได้ค่ะ